ไปนั่งกินเบียร์แล้วนะมีอย่างใส่นนันนั้นนมั้ส่สไลน์น้ำเออหลางดีดีอเอาดีเลย เข้าในที่ะล้างจุดีก็ไม่เป็นเนวนนตายไปเลยหนึ่งโอ้โมีตีใหม่เศ้าเๆร้าเศร้าล้างธบดาอะไรล้างอะดกรอเออยงเกลืออะไรก็เอาเกลือมาดูเอาขันเกลือขันเกลือดูเกลือมากนาเกลือมาตายแลยโอเนวนีก็ยังเห็นกูโคเพไก่่กูล้างมันละกูเข้าไป สุดวิดีโอต่อไปน,นี้อาจมีเนื้อหาที่บ่มาะสมและคำบอสุภาพบ่มาะสมกับยองวสนเลาเบียเฮเทเมาและวินหัวเจ้าสบายดีเจอกันดีแล้วเนอะกับซองยำซองยำือว่ายำยำกําลังจากที่ห้างหายกันไปดนเนาะ ปิ่อยคลิปสุดท้ายก็คือส่วนอาหารมานะแม่ตอนนี้ก็คือมาอยู่สวนกับเจ้าละนี่ากำลังสอกที่สอกพักกับเจ้าเาานนป็นเสนอแล้วเขาจิไปใส่นี่สวนเลาเปลาพุท ส่วนน้องปลาโพตุอันนี้คือที่งานน้องคุณภาพดีมันก็มีการเคลนไว้ก็จะเกือบกินเลย เออาฟืนนก่ต้องได้ยืมแล้วเนาะเกิบเนาะนห้ยังกินมือนี่ผัดเผ็ดงูสิงผัดเผ็ดงูสิงให้ยังอยู่ปิงเกิบปิงเกิบกินมามามาเอา จะทิ้จะถ่านันนี้แล้วนะดูสดตสจะดูสไตล์ก็ได้แล้วเพิ่ลืมเรลืมกันเบาๆพ่นคายได้ไหมคือหมดตู้อ๋อเหรอตุกนระโดดปลก่ปลปาธรรมชาติได้นีเลยกระดุกแน่ เซน่เมนูไหมเอาอันสองขุยางจำหน่นอหละง่ายเนาะครัวกบเนาะ ดึงในซ้ำน <ไป S 1> ออกแล้วกันแล้วเหลือนั่งกินในมดเ,เลยบอสะเดหลอมดมียังไ้กินใเเนะดดมดกกนะนะด้นมดบกี้ไปซีไหมซีติ่งห้าประแดกเนาะยักโพสิไข่กันยโพสิข่ได้ห้าประเดกเลยเนาะพอเข้าอันเอาเอันคกอิ้วล่างคกตั้มนะคะด ทำอันตำหัวฉันไข่ทำนั่นเห็ดเธอยากบัญาแลาวไงไข่มันฮ้ตัวใหญ่โอ้สำฟามือเนาะขามันมึงเนาะดูดตายสิตายแน่โอ้ตายทุกทีเลยัว่สิื

ปอดมันหมันมัน,นงล้มมันหนึ่งงลมมีบีบเลยบีมันเอาออกเอาบีในหน่อยในใน,น,น,อนออบนะนนนีมันเลยเป็นอะไกิีมันเลยอันนี้เขาลาข้างเพื่ออย่างล้างเมือกมันห่ นมีอย่างใส่อันนั <maker> ้นน <aus> ้ำใส่เไลน้ำเออลางดีดเอาเอาดีเลย เขาในที่าใล้างชุดีก็ไม่เม็นเนวตายนึ่โอ้มีตีใหม่เศ้าเศร้าเ้าล้างธรรมดาอะไรกอย่องเกลืออะไรก็เอาเกลือมาดูเอาขันเกลือขันเกลือดูเกลือมากนะเกลือมาตายเลยนวนีก็ยังเห็นกูโค้ปเป็โไก่นีกูล้างมันละกูเขาไป้องมเาสไลด์เขา ตูเอาน้ำส้นนึงเลยนึ่ยองเกลือสนี้เดียวบอว์สินี้ของานนมดาเดี๋ยตายแล้วบอวีเป็นยังนะหลังไทยพวกเกยวเห็นไดนี่เนาะบอว์เขาดูสใส่รุนเดยวนได้ของใจเบอแนวนี้เดี๋ยวเลาอะไเข้ามาะไรนะ นโดนคอคอหันตะองเด้อล yes, ้างโคล้างคอมันเทื่อนดีนจังเลยต้งแตตัวยหายนี่แหละขั้นตอนล้างเนาะโอเคเนาะ ใส่น้ำตาล่ใส่หน้่ตานไมผพาใส่หนักเลยมั้งเนาะน้ำตาลก็ใส่อ่ะมาันาวกับหวานชัดเลย้สี่เื่อาสาดเลยโอ้พวกมือพวกมันกินสไลม์ปะล้างข้วยฮะมันจะยงล้างอันนั้นมันตุยยางมันบริโภ ข้าวดีตัวเป็ดนี่ก็สไลดหุกมันนกว่าเป็ดเป็ดเป็ดเปกบมันข้างในเป็ดไรโอเคนีบวีตาเกลงางเดิมี่เลยเข้มเลยอูปะเด็กเ้เมกันจใส่หลายใส่หหอมพระเราวใส่พอให้มันหอมคัวาี้ใส่่นะเข้ม โอ้ทามัยัดใส่ดิบยัใส่เกำตัวบวีทานัสุดดียัท่านญัอันนี้ไว้ใส่หันเสือิ้มือเลยแนวผมล่นนีแท้แท้เนาะพอแล้วพอแล้วการอาศัยอาศัยเลยวม่กล้กินหวานเพื่อไอ้นี่ เ้มปนหอมนิดน like ึงเนาะหอมเข็มแน่นอนว้าและเสรปละแดกหลายโคตรมันล้นมาแล้วโซนเข้มลยนี่โอเข้มจเริ่มเสร็จง่ายหลังก็มกบาีแค่น้ำมาซื้เก็มีอะไรไมเอไอ้คำแอนวาย่งเสกใส่บดดกนะเล่าเ็ดมันมีเหยีย เ,เ,เ,อเออมีโคกับนำก่อนเนี่ยวนคุณผู้นี้โคมาห้าวดบนาดขาัดเอาบอกขึ้นมาสะดุกก็ติตังมักเลยรนาะหมักไป,ป้น ไปจากีสีาซะปีสองปี <laughs> ไปไปบีทัวมามาคนเดียวใส <laughs> บบทเกี่ยวมาเกะเด็กฟนตกก็ดีนอนับยิงกบนข้าวจนอันยังจานซิวๆเลยไอ,อ้เนาะ เนอกรบียเลยน้อซาบลาบเลยน้ำเอาไว้เอาไว้ใสไวจุ่มอีจะเอาเบียร์เสิร์ฟอะไ้นี่จะอีใส่กอกเดินเืนั่นไม่เล่นยืนนองอ่ะจับแลนขึ้นมากันหัวชึ้นไข่มาเนาะทุกๆเนาะ เอาเดี๋ยวเจอกันตอนซุกเลยเถอะไม่ไหวแล้วน้ำมันมันย้อนใส่แหละเดี๋ยวซุกเลยนี่ปัดขี้ผุ่นทาปลาแดกเนาะใส่ยุบเลยเป็นไรเอวเลยเป็นอะไร อู้ซุกไหมเลยเข้างหลังหลังน้ไหมเลย,ยพิกพิกหายอันคีบลุกตัว,วตกลางเมืเ่อเรื่องแหละ นี่นะมึงมาิก่อนกอ้คยเพิดมึงเบอรเมื่อกี้งาเสูงขึ้นปญาเนาะเอาตูดูเอาตูแดงดูเอ้าขับุดเลยนี่บุวด้ไบไสกหนขึ้นาวคือแ้อมันน่นด

จางหดจางหมดเฮ้จางเขาแทบม่ดีเลยเอ้าบากนีคือจางไม่กี่ขัดตัวมันเลยมันยังนีเก็บวเข้าเสริมที่งตํ้มดีค่ะดีค่ะแคบบโอ้คบแคบอ้โอบใส่งาไม้นี่เนาะนั่นว่าเข็มเล็กเข็มเลยประเด็เข็มประแดมันยังเป็นประแดกดิบอยู่นะมันยังโบสเป็นสมันนลทุกคนมันนานุกหนึ่งพ้อนนี่บาง บ่ค่อยค่อย yeah. oh, ah, ุมไปดีแล้ววตน้ปาเอาขนใจมแบ่มันแม่มันฟ้ากัแม่มันมเบาบงนองดีๆเด้อบงก็ีแต่บงม่ไดเฮ็ดด้วยบังนันต่อยละนร้อนต่อยรอนมานอนนมือือได้เนาะได้โอ้มาลอดมันนโหดเทเลยที่ หนึ่งก็ไปเห็นปีหนึ่งว่าเห็นเรื่องขางบังนบังเลไปเห็นเราองขบังนล้วกันอีกบังั้นว่นเป็นตำรวจว่าตำรวจรับเราไม่เห็นมนใส่เครื่องรเขื่อขับมาตำรวจเนี่ยเข่ากรงไปเห็นจีนโอ้ทุกมันตัวเซ็นซื้าณละซิมเลยเดี้อนนี้มหนแล้ว่อีสเี่ยเข็มพอดี พอดีแล้วมันบริเขคยมนะประเด็กันบมบิ่นป่ายงงแดงๆประเด็กอะถัแกเสื้อได้เก้าไแด้ับ นีอกะลักจัเออองะลักจันปเดี๋ยวกสตมานี่มันจมูจิมเนาะันจิ้นสิมาแก้มแกมไหซิมซิม้ก๊อบกนเกินเดยอดนซากรได้มันยอดเออห้าหดนะเซฟเอานี่ยเป็นไเซฟพักเนาเียหมดขึ้นไปเถอะ้อกินเออข้าวปลามึกหลับากก้มก้ม เป็นัวลายอันนเอาไทยซิมเอาจิบขามาเนาะ่บักเข็มนบใหเด็านึงแลัวก็หาลงเนาขาใหญ่งดัดทั้งเบิ้งึงสร้างเฮ็มหนงเงกูสูงอะมนี้เงอสูง้เออสู่ได้เอาคอมาบใจกบเออ่นี่โอ้เนเนเนนเน้นนี่แหละโตแซ่บโต

ม so uh ัน huh. ค uh ือกบธรรมชาติปีงก็อาจจะกินอบคอพองก็ได้บอกเลยวาอกูองกินได้อะไรเปลายได้กินทำนั่นแล้วกองกินขนาดหางจนเยอขนาพิดังมุ้ะมมาินเขาอนลงมาเสียมนกันา โอ้ห้ามหมามห้ามจะให้นะครับบกเข้าไปจาเพื่อนมันมันสิ้ตื้นอะแต่งขามันขึ้นมาเลยเนาะปีนข้นนี้มาเลยเี๋ยวเขาห้องห้องมีเีอาประเด็นน้ปาก็เพื่อได้เนาะหองเฮงอักเฮงันว่า